ชาวไร่อ้อยผิดหวังให้ชาวไร่ตัดอ้อยแต่ราคาไม่แจ้งก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับตามที่เคยลงคลิปก่อนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับว่าความชัดเจนต่างๆนั้นนะครับจะมีหลังจากที่การประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอนนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานั้น ดร.ณัฐพล ลังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน การประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายครั้งที่ เก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็โดยมีนายสุรพลสามารถรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนายวันชัยวราวิทย์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์นายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของสอน ผู้แทนโรงงานน้ำตาลผู้แทนชาวไร่อ้อยและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมหน้าห้องประชุมชั้นหนึ่งอาคารสอน โดยที่ประชุมมีวาระพิจารณานะครับ ก็คือการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารและผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการอ้อย และคณะกรรมการน้ำตาลทรายตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และอนุมัติประมาณการรายจ่ายงบประมาณกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการวิจัยและส่งเสริมการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เห็นชอบการกำหนดปริมาณน้ำตาลทรายให้โรงงาน ผลิตในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก บัญชีจัดสรรปริมาณน้ำตาลทรายขั้นต้นนะครับและ การกำหนดวันเริ่มต้นการหีบอ้อยผลิตน้ำตาลทรายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นะครับ ซึ่ง การประชุมที่พี่น้องรอคอยว่าจะชัดเจนเรื่องเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปี หกสี่ทับหกห้า และเงินอ้อยขั้นต้นปี หกห้าทับหกหก นั้นนะครับ และวันที่เปิดหีบนะครับก็ไม่มีความชัดเจนในรอบนี้นะครับ ซึ่งมีแต่การกำหนดให้ทุกโรงงานน้ำตาลนั้นสามารถทำการเปิดหีบอ้อยได้นับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่ง ก็มีโรงงานที่ จะเปิดนะครับ ใน ช่วงนี้นะครับ ก็ให้เปิดได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะครับอย่างเช่นโรงงานน้ำตาล ราชสีมาอ่างเวียนนะครับอำเภอแก้งสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะเปิดรับอ้อยจากสถานีขนถ่ายในวันที่สองธันวาคมนะครับ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเปิดรับอ้อยเข้าโรงงานวันที่สามธันวาคม นะครับและโรงงานจะเริ่มทำการหีบอ้อยวันที่ห้าธันวาคมนะครับก็คือ อ่างเวียนนะครับโรงงานน้ำตาลนครราชสีมาอ่างเวียนนะครับก็จะเปิด ในวันที่ห้านะครับและโรงงานน้ำตาล บุรีรัมย์ นะครับ จำกัดนะครับแจ้งการเปิดรับอ้อยประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหก เปิดรับอ้อยวันศุกร์ที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา หกนาฬิกานะครับ เริ่มหีบอ้อยวันเสาร์ที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคือบุรีรัมย์นะครับก็จะเปิดหีบวันที่สามธันวาคมนะครับรับอ้อยวันที่สองธันวาคมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ทาง คณะกรรมการอ้อยนะครับก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปีหกสี่และเงินอ้อยเบื้องต้นปีหกห้าเลยนะครับเลื่อนไปเป็นพิจารณาวันที่หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ชาวไร่เราก็รอต่อไปนะครับให้พี่น้องตัดอ้อยได้นะครับเอาอ้อยเข้าโรงงานได้แต่ราคายังไม่แจ้งนะครับแบบนี้พี่น้องคิดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการที่ทางภาครัฐนะครับกำหนดให้วันเปิดหีบได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ แต่ราคานั้นชาวไร่ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กันแน่ ตัดแล้วจะคุ้มไหมนะครับจะลงทุนตัดอ้อยสดหรืออ้อยเผาหรือว่าอย่างไรนะครับ เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น เงินอ้อยเบื้องสุดท้ายที่พี่น้องรอนะครับรอแล้วรอเล่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เงินอ้อยเบื้องต้นนะครับราคาอ้อยเบื้องต้นที่จะได้รับเมื่อตัดอ้อยส่งเข้าสู่โรงงานน้ำตาลก็ยังไม่ชัดเจนต้องรอหลังวันที่หกธันวาคมอีกนะครับล่าช้าจากภาครัฐนะครับ